แฟนลิเวอร์พูลอดหนาวฉลองคริสต์มาสเลยนะครับ เมื่อทำได้แค่เปิดบ้านไล่ตีเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง เนาะ ก็ ต้องบอกว่าสมราคาสมศักดิ์ศรี จ่าฝูงแล้วก็รองจ่าฝูงแล้วก็เต็งแชมป์กันทั้งคู่นะ ก็ในเกมอ่ะมันจะมีจังหวะที่ทั้งฝั่งทั้งสองแฟนนะครับ ผมว่ามันมีทั้งฝั่งแฟนอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลที่มันมีความรู้สึกว่า แม่งเสียดายว่ะ แล้วก็จะมีความรู้สึกแบบเออดีแล้วที่กูรอดฝั่งอาร์เซนอลก็รู้สึกว่าถ้ากูโดนจังหวะนี้นะกูไม่รอดแน่หรือฝั่งลิเวอร์พูลก็รู้สึกว่า ถ้ากูโดนจังหวะนั้นนะกูคาบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่า น่าพอใจทั้งคู่นะด้วยตำแหน่งที่ยืนอยู่ตอนนี้นะว่าจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงแต่ถ้าถามว่าฝั่งไหนน่าจะเสียหายกว่ากัน โดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่จะรู้สึกเสียหายมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีสถิติอีกตัวหนึ่งหลังจบเกมนี้ที่มันน่าแปลกใจอยู่ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันคือ เลกแรกนะครับในบรรดา Big Six ทั้งหมดเนี่ย ลิเวอร์พูลชนะใครไม่ได้เลยนะในบรรดา Big Six อ่ะ อ่ะในบ้านเสมอแมนยูกับอาร์เซนอลใช่ไหมครับเกมเยือนก็ไปเสมอเชลซีแล้วก็แมนซิตี้แล้วก็มีแพ้สเปอร์ไปหนึ่งนัด แต่สถิตินี้มันก็จะบ่งบอกว่าการที่คุณชนะ Big Six ไม่ได้เลยแต่คุณยังอยู่รองจ่าฝูงตาม จ่าฝูงแค่แต้มเดียวมาหมุนบอกว่าในบรรดาทีมเล็กนี่คุณเก็บได้เกือบหมดเลยนะครับเวลาเจอเด็กคุณตบเด็กได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดแข็งนะก็ถ้าเลกที่สองก็ ก็ต้องชนะ Big Six ให้ได้มากขึ้นแล้วก็เก็บทีมเล็กได้ แบบเหมือนเลกแรกผมก็ว่า ถึงตรงเนี้ย จบเกมนี้ไปแล้วใช่ไหมครับตัดกันเองแล้วผมก็ยังในมุมของผมนะที่ผมพูดอะไรครับผมไม่ได้จะอวยเพื่อให้แฟนลิเวอร์พูลมากดติดตามหรือมามาชมนะครับผมก็ยังให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งอ่ะ คือด้วยเหตุผลของฟุตบอลจริงๆนะ คือวันนี้เองเราก็วิเคราะห์กันว่าลิเวอร์พูลจะชนะแต่การเสมอกันและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมอ่ะมันก็สมเหตุสมผลที่มันจะเสมอกันได้ถูกไหมครับ ก็ มาดูกันมาดูกันว่า เลกสองลิเวอร์พูลจะดีขึ้นไหม เลกสองอาร์เซนอลเกมเยือนจะดีขึ้นไหมเพราะถ้าอาร์เซนอลสามารถทำเกมเยือนได้ดีขึ้นก็ มีสิทธิ์เป็นแชมป์เหมือนกันนะครับลึกๆเอาตรงๆสรุปเลยนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะผมให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งก็จริงแต่ถ้าผมเลือกได้ผมก็เลือกอาร์เซนอลเป็นแชมป์นะครับแล้วแฟนลิเวอร์พูลแฟน อาร์เซนอลพอใจกันไหมครับมาคอมเมนต์กันหน่อย